หนึ่งเก้า Eightynine รายการจอมเกลือขอนำเสนอวิธีการซื้อการ์ดโปเกมอนที่เซเว่นนะครับเพื่อนๆวันก่อนเนี่ยผมไปอ่านในกลุ่มโปเกมอนนะฮะพี่ๆเขามานำเสนอว่าเขาไปซื้อการ์ดโปเกมอนชุดเก่านะฮะแล้วเขาได้ตัวดีนะครับเพื่อนๆเป็นเจ้าตัวปิกาจูเซคอมแล้วก็ลาทิอาร์ตลาทิโอสนะครับเพื่อนๆโอ้โหผมก็ตกใจมากเลยเฮ้ยเขามีขายกันได้ยังไงซึ่งเป็นที่รู้กันนะครับแต่ก่อนเนี่ยเซเว่นเขาจะขายการ์ดโปเกมอนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ขายแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆเขาก็เลยแชร์วิธีการซื้อการ์ดโปเกมอนที่เซเว่นให้ดูนะฮะโอ้โหผมก็เลยนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะฮะเผื่อเพื่อนๆจะลองไปทำตามกันบ้างเผื่อจะได้ตัวดีๆแบบพี่เขาซึ่งผมก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่ก็อย่างว่านะครับเพื่อนๆจะซื้อที่ไหนซื้ออย่างไรก็ไม่การันตีว่าเราจะได้ตัวดีนะมันขึ้นอยู่กับความเกลือของเรานั่นเอง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซื้อการ์ดโปเกมอนที่เซเว่นกันนะครับเพื่อนๆและมาดูซิว่าผมจะได้ตัวดีไหมก่อนการรับชมขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับโอเคเรามาดูกัน
เราจะใช้แอป เซเว่น นะครับในการเช็คของว่าสาขาไหนมีการ์ดโปเกมอนยังขายอยู่นะครับนี่มาเลยแอป เซเว่น Delivery นะฮะกดเข้าไปเลยนะครับอืมมันจะขึ้นที่อยู่ปัจจุบันจากนั้นเรากดแก้ไขนะฮะเลือกรับที่ร้านมันก็จะขึ้นแผนที่นะปัจจุบันที่เราอยู่นะครับก็จะเห็นสาขาเซเว่นเต็มไปหมดเลยอันนี้เพื่อนๆต้องใช้เวลาหน่อยนะในการค้นหาสินค้านะครับว่าสาขาไหนยังมีขายอยู่นะครับอันนี้ผมหามาแล้วนะก็เลยไวหน่อยผมเลือกที่ร้านนี้อ่าสวนสมเด็จสองนะฮะนี่เลยแล้วก็กดค้นหานะฮะสินค้าการ์ดโปเกมอนนะครับพิมพ์ไปเลยโปเกมอนนะครับนี่ถ้ามีการ์ดขายก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปดูสินค้าดูซิว่ามีกี่ซองนะฮะอ่ามันก็จะมีซองเก่าๆให้เลือกดูอยู่นะครับอืมนี่เลยเห็นไหมเพื่อนๆสี่สิบเก้าบาทเองมามาเลยไปที่ร้านกันเลยนะครับนี่ขับรถกันไปเลยเมื่อมาถึงร้านเซเว่นสาขาที่เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่ามีการ์ดขายนี่เพื่อนๆก็ถามพนักงานนะครับมีการ์ดเซเว่นขายไหมครับนี่เขาก็จะเอามาให้เราเลือกนะฮะแต่ของผมเนี่ยตอนแรกเห็นมีการ์ดเวอร์ชันเก่าเต็มเลยครับแต่เอาจริงๆแล้วมีแค่ Fusion Art อย่างเดียวนะฮะใจจริงผมอยากได้ Double Burst Set A Set B มากเลยนะครับเพื่อนๆอ่าไม่เป็นไรนะฮะเราจัดมาสิบซองก่อนนี่เลย Fusion Art สิบซองนะครับเพื่อนๆนี่อ่านี่ก็กาแฟนะเอาไว้กินระหว่างเปิดจะได้ตาสว่างนะฮะมาเรามาดูกันว่าจะจะเกลือหรือไม่เกลือนี่สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับนี่เป็น Fusion Art สิบซองนะฮะที่ผมซื้อจากเซเว่นนะครับเพื่อนๆลองไปปรับใช้ได้นะฮะเผื่อเซเว่นสาขาอื่นจะมีขายการ์ดชุดอื่นนะฮะซึ่งการ์ดเก่าๆชุดอื่นเนี่ยน่าเก็บสะสมมากเลยนะครับเพื่อนๆแล้วมันก็ไม่มีขายแล้วนะเพื่อนๆโอ้โหเสียดายมากเลยนะมาครับเพื่อนๆซองแรกกันนะครับนี่สิบซองนะครับราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะฮะดูซิว่าผมจะเกลือไหมครับ คาเตอร์ปี้ โคโคกะละ มุชานา อูปาวี เย อาร์ อาร์ นะครับเพื่อนๆ วิริชิออนนะครับ อูปาวีมาหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ซองที่สองนะครับเพื่อนๆ นี่เลย <laughs> อืมเขาบอกว่าของดีมักจะเหลืออยู่นะครับ เอเรซันโดริวสึ ซานิโก้อ่า Triple R นะครับเพื่อนๆอ๋อพันวันวีแม็กเจ้าหมานะฮะ สวยมากเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นการ์ดเทรนเนอร์คาเกสึนะครับ อ่า สองซองออกหมดเลยนะฮะ สอง อาร์ Triple R นะครับเพื่อนๆ มาต่อกันที่ซองที่สามนะครับ อืม มาต่อกันที่ซองที่สามนี่คิโนโคโคบู โคโคกะละ นูเมลอน ลูกอมอัดเม็ดเพิ่มพลังนะครับเพื่อนๆ นี่ ของใช้งานนะครับเพื่อนๆ ลูกอมอัดเม็ด ซองที่สี่นะครับเพื่อนๆ คิโนกัชชาวานิโกอิวากอ่าฟอยนะครับ ทาจิชาจิฟซากุมะนะครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรนะครับ มอสโนไม่มีอะไรนะครับ นี่ซองที่ห้านะฮะ มา อืมของดีนะฮะ ของดีมันมักจะอยู่ท้ายๆโดริวสึเอริ อาเอนิโคอ้าบัต บัตร Battle วี ไอ พี นะครับเพื่อนๆ โอ้โห การ์ดใช้งานนะครับเพื่อนๆ ราคา สองร้อย บาทเลยนะใบนี้เนี่ย สุดๆเลยครับ การ์ดใช้งานนะครับเพื่อนๆ สองร้อย เลยนะ <laughs> โอ้โห ซองที่หกนะครับเพื่อนๆ นี่ตอนนี้ผมติดลบอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับเพื่อนๆ ดูซิว่าผมจะบวกได้หรือไม่ฮะ มา เอลซัน โกโลน โฮรุบีอ้าว บัตร Battle วี ไอ พี มาอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งใบนะครับเพื่อนๆบวกอีกสองร้อยนะฮะโอ้โหตอนนี้ผมบวกแปดบาทแล้วครับเพื่อนๆ นี่แหละผมบอกแล้วของดีของดีมันมักจะอยู่ท้ายๆอยู่เหลือๆนี่แหละ ซองเหลือๆนี่แหละ มา มาดูกันนะฮะโอ้โห ซองที่เจ็ดแล้วนะครับเพื่อนๆ มุนนะ ไอแอนโนเมล่า โนกอจิ โดรอนจิอ๋อขาวนะครับเพื่อนๆ สามซองสุดท้าย <laughs> เออ โอ้โห ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ซองที่แปดผมแบตหมดเฉยเลยนะฮะ แต่ก็เกลือนะครับเพื่อนๆ ขาวสี่ใบนะฮะ แล้วก็เป็นการ์ดเทรนเนอร์นะครับ ผมบวกให้เก้าบาทนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมบวกยี่สิบสองบาทนะครับเพื่อนๆ เหลือสองซองสุดท้าย อืม ซองที่เก้า มา มาลุยกันต่อ มาลุยกันต่อครับ ลุ้นๆนะลุ้น เอส อาร์ นะครับเพื่อนๆ เอส อาร์ นะฮะ เอส อาร์ มิวนะฮะ รูจูรานะ อ๋อ นามาโคบุชิ ไทเลสึ ลาบิส อ่า หกขาวนะครับเพื่อนๆซองสุดท้ายนะฮะ มิวจะมาไหม <laughs> อยากได้มิวจังเลย ถ้ามานี่แบบสุดๆเลยครับเพื่อนๆ อ่า ซองที่สิบนะครับ สุดท้ายแล้ว ฮิโตเดมัน คาสึซานิโก อ๋อ ฟอยนะฮะ สตินเดอร์ โอ้โห ขาวกันไปที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ หมดแล้วนะครับ สิบซอง โอ้โห วันนี้สนุกมากๆเลยนะ อืม เดี๋ยวเรามา recap กันนะครับเพื่อนๆ ฟอยนะฮะ ทาจิฟซากุมะนะครับ อืม ฮูปาวี พันวัน วีแม็ก นี่การ์ดที่เป็น R นะครับเพื่อนๆ สวยนะ ที่เป็น R ก็สวย อืม บัตร Battle วี พี สองใบ <laughs> โอ้โห สุดๆ
อยากได้อยู่พอดีเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วมันก็เป็นการ์ดใช้งานแล้วก็มีราคาด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆลองทำแล้วได้ตัวอะไรมาเม้นมาบอกมาคุยกันได้นะครับเพื่อนๆ แต่ก็ยังว่านะครับเพื่อนๆจะซื้อที่ไหนซื้อยังไงก็แล้วแต่นะฮะ มันก็ไม่เกี่ยวกันนะฮะว่าเราจะได้ตัวดีมันขึ้นอยู่ความเกลือของแต่ละคนนั่นเอง May the salt be with you ขอความเกลือจงสถิตอยู่กับท่าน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 บ๊ายบายลาไปก่อนสวัสดีครับ